สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เวลา 5:30 นะครับประมาณ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ หน้าโครงการนะครับชโนทัยโฮม2นะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะฮะ จากนี่ไป ในเมืองนะครับประมาณ3 กิโลนะครับ ไปสนามบิน ไปศูนย์ราชการนะครับ ขับรถไม่ถึง5 นาทีนะครับถึงเลยนะครับ ตรงข้ามตรงนี้นะครับเป็น โครงการหนึ่งของเรานะครับ ระยะห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ70 เมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับต้องการที่จะมา เยี่ยมชมนะครับเข้าออกได้หลายทางเลยนะครับด้านหน้าของผมเป็นถนนใหญ่ นะครับเป็น ศูนย์ราชการนะครับหอประชุมอบจ.ลานนาจังหวัดแพร่นะครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับไปนี่ก็ประมาณ ไม่ถึง100 เมตรเป็นถนนเส้นหลัก ของอำเภอ ของตำบลร่องฟอง หมู่บ้านร่องฟองนะครับไปตลาดนะครับไม่ถึง500 เมตร นะครับสรุปก็คือโครงการของเราเข้า ออกได้หลายทางแล้วก็สะดวกนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านที่เรากำลังทำหลังแรกนะครับ เดินทางเข้ามา 60% 50% นะครับ 55% นะครับ เหลืออีก 45% นะครับ ตามเป้าหมายก็คือ กะว่าก่อน สงกรานต์นะครับก่อนวันที่10นะครับเราคุยกันแล้วว่า ต้องให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อที่จะ ได้พักผ่อนทีมงานช่างของเราก็จะได้ไปเที่ยวสงกรานต์กันสัก 2-3 วันนะครับก็จะมาเริ่มกันต่อที่ หลัง ต่อไปนะครับ หลังที่2นะฮะไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นหลังที่2ก่อนสงกรานต์ นะครับขึ้นโครงสร้างไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่จั่วหัวไว้นะครับก็คือ ใครนะครับอยากรู้บ้างนะครับว่าบ้านหลังนี้เรา ใช้กระเบื้องมุงหลังคากี่แผ่นนะครับโอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับช่างเขาใช้เวลามุงหลังคานั้น กี่วันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ผมจะ แบ่งปัน นะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนี้ให้กับ FC ของเรานะครับ แล้วก็ บ้านของเรานะครับใช้อิฐบล็อกตันนะครับอิฐบล็อกตัน อิฐบล็อกนั้นก็มีหลายชนิดนะครับอิฐบล็อกตันอิฐบล็อกธรรมดาที่เขาทำรั้วนะครับแล้วก็ อิฐมวลเบานะครับแล้วแต่นะครับเรามี ตัวอย่างอิฐบล็อกนะครับ หลายรูปแบบเลยนะครับว่า แบบไหนหลายคนนะครับบอกว่าแบบนั้นดีแบบนี้ดีนะครับสรุป ก็ พอๆกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเราพิสูจน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดู location บริเวณรอบๆโครงการ2ของเราก่อนเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้บรรยากาศ ค่อนข้างดีนะครับไม่ร้อนนะครับเวลาก็ 5:30 พอประมาณนะครับสังเกตด้านหน้าของเราตรงนี้ นะครับไม่ถึง รู้สึกว่าจะ60เมตรนะครับ70เมตรประมาณนั้นนะครับเป็นโครงการที่1ของเรา มีลูกบ้านเขาอยู่กันแบบสบายใจนะครับ แล้วก็ ตรงไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นหอประชุมอบจ.นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันบ้างนะครับว่า บ้านของเรานะครับเดินมาถึง 55% แล้วล่ะ นะครับว่า ขั้นตอนมันถึงไหนนะครับ มาดูลักษณะบ้านนะครับที่ทำแล้ว 55% จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ส่วนหลังคาด้านซ้ายนี้นะครับเรารอนะครับรอที่จะฉาบ ด้านในได้ในหลืบนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมุงนะฮะใช้เวลามุงไม่นานนะฮะตรงนี้ ส่วนตัวบ้าน โครงสร้างจริงๆนั้นมุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ รั้วนะครับรั้วของเรานี่นะครับก็ ติดไม้ระแนงนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขอก่อนอภัยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่า บ้านของเราหลังนี้นะครับเราใช้กระเบื้อง ของอะไรนะครับราคาเท่าไหร่ นะครับแล้วใช้กี่แผ่นนะครับและใช้เวลามุง กี่วันนะครับเดี๋ยวเราจะให้คำตอบ นะครับติดตามเรา มากันแล้วกันนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับ แล้วส่วนอิฐบล็อกตันนะครับบล็อกตัน เราใช้กัน ราคาก้อนละกี่บาท นะครับและใช้กี่ก้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับ ตอนนี้ก็ งานรั้วเราก็เดิน เข้ามาล้อมเสร็จหมดแล้วนะครับงานรั้วนะครับเหลือแต่ ทำประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ ทาสีแล้วก็ติดโคมไฟนะครับงานรั้ว แต่งานฉาบของรั้วเราก็ เดินทางเข้ามาถึง 80% แล้วล่ะนะครับฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่เก็บงานนะครับ นี่นะฮะ ใครได้อยู่บ้าน หลังนี้นะครับราคา จับต้องได้นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับแต่ ได้วิวหลักล้านเลยนะครับวิวสวยมาก นะครับ พื้นที่นั้นกว้างนะครับสำหรับบ้านของเรานะครับหลังนี้มีเนื้อที่อยู่63นะฮะ63ตารางวา นะครับ63ตารางวา สังเกต โล่งกว้างนะครับได้วิวนะครับ ได้วิวหลักล้านเลยนะครับถ้าหากว่าใครได้ ครอบครองนะครับอยู่บ้านหลังนี้นะครับของชโนทัยโฮม2ของเรานะครับตรงนี้เป็นบันไดนะฮะ นี่เป็นบันได3ขั้นนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นไปนะฮะเป็นระเบียงนะฮะระเบียงออกมาจากนี่นะครับ1 เมตร 20นะครับสามารถที่จะนั่งทานกาแฟรอบ หน้าบ้านได้เลยนะครับ ตอนเช้าแล้วก็เย็นนะครับนั่งทานกาแฟชมวิวนะฮะดูวิวนี่ อันนี้เขาเรียกวิวหลักล้านนะครับ มองไปทางโน้นเป็นถนนสายหลักนะครับเห็นรถ ออกซ้ายไปในเมืองนะครับไปอุตรดิตถ์พิษณุโลก เลี้ยวขวาไปจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาเชียงรายนะครับแล้วก็ไปทางภาคเหนือ นะครับโอ้โหชโนทัยโฮมของเราเข้าง่ายออกง่ายจริงๆนะครับอ่ะ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับมองเห็นโครงการที่1ของเรานะครับ สวยมากนะครับนี่ได้วิวตอนเย็น นะครับ ซื้อบ้านราคาแค่นี้นะฮะคุ้มค่ายิ่งกว่า นะครับก็ รีบด่วนตัดสินใจนะครับตอนนี้มีคน มาดูเยอะนะครับ เรายังไม่ให้ใครจองนะครับเพราะว่า เวลาจองแล้วนะครับ จะ ปิดกั้นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับเราไม่ให้ใครจองเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดมานะครับจองแล้วอาจจะพลิกล็อกอาจจะเสีย เครดิตนะครับเสียลูกค้าคนอื่นนะครับฉะนั้น ใคร คิดว่าเอาจริงจังก็ มาคุยกันก่อนนะครับการจองนั้นจองได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะมาจองแบบ นิดเดียวนั้นคงจะไม่ต้องดีกว่านะครับเราต้องการคนชัวร์แล้วก็คนจริงนะครับ นี่คือชโนทัยโฮมนะครับมาสรุปกันนะครับว่า อิฐบล็อกของเรานะครับ อิฐบล็อกของเราที่เราใช้นะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับอิฐบล็อก นะครับ นี่สังเกตนะครับอิฐบล็อก นะครับเป็นบล็อกตันนะฮะไม่มีรูนะครับเป็นบล็อกตันทั้งหมดเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นบล็อกตันทั้งหมดเลยนะครับ บล็อกนี้จะไม่มีรูนะครับจะต่างกันกับบล็อกที่เขาทำรั้วจะต่างหากกันเลยนะครับ เป็นบล็อกตันแล้วก็แข็งแรง นะครับ สังเกตนะครับ บล็อกตันยังไม่พอนะครับสังเกต N นะฮะ N ของเรานะครับเกิน15เซน นี่คือความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับ N นะฮะ คุ้มค่านะครับถ้าหากว่าใครนะครับได้ครอบครองนะครับ สังเกตลมตอนเย็นบรรยากาศ นะครับ ถ้าเกิดช่วงฤดูทำนานะครับช่วงเช้าๆจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โห เป็นพระเอกรีวิวให้ได้เลยนะครับ สังเกต ตอนเย็น ได้เห็นพระอาทิตย์ตก นี่ นะครับโอ้โหบ้านวิวแบบนี้นะครับ อย่าช้านะครับ สวัสดีพี่สิริชัยนะครับบุญเอี่ยมด้วยนะครับโอ้โหอยู่พัทยาคงจะคิดถึงกันนะครับพี่สิริชัย ฝากบอกทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงนะครับเจอกันที่พัทยานะครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราไปแน่นอนนะครับไปพัทยาโอ้โหวิวมากวิวสวยมากจริงๆนะครับนี่ สังเกตด้านหลังนะครับชโนทัยโฮม1นะครับ3หลัง นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่พร้อมเรียบร้อยนะครับ สอบถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่าโอ้โหมีความสุขมากนะครับเพราะว่า ไม่พลุกพล่านนะครับอยู่แบบวิวธรรมชาตินะครับก็ เราก็ดีใจนะครับมีเพื่อนบ้านไม่ได้ห่างมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เยอะมากเกินไปอ่ะแล้วมาสรุปนะครับว่า อิฐบล็อกที่เราใช้นะครับนี่เป็นอิฐบล็อกตันนะฮะดูดีๆนะครับมันเป็นอิฐตันนะครับ ก้อนละ6บาทนะครับนี่ก้อนละ6บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ6บาท ถ้าซื้อไม่มากก็คงจะอาจจะ6บาท50ตังค์6บาท70ตังค์ประมาณนั้นนะครับอันนี้ทีมงานช่างของเราซื้อมาแค่6บาทเองนะครับ แล้วสรุปงาน อิฐบล็อกของเรานะครับเราใช้ไปทั้งหมดหลังนี้ 1,600 ก้อน นะครับนี่เราซื้อมา เราไม่ได้ซื้อนะฮะทีมงานช่างเขาซื้อมานะครับเราถามจำนวนเขาเรียบร้อยนะครับว่าใช้กี่ก้อน นะครับอิฐบล็อกเป็นอิฐบล็อกตันนะครับรวมทั้งหมด 1,600 ก้อนเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับแข็งแรงนะครับฟังเสียง นะครับ ต่างกันนะครับจะต่างกันกับเป็นอิฐบล็อกรูที่ทำรั้วนะครับคนละเรื่องกันนะครับ <coughs> สรุปเราใช้แค่ 1,600 ก้อน นะครับเป็นเงินเท่าไหร่ เอามาคูณ6เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 10,000 บาทนะครับ อันนี้ คืออิฐบล็อกนะครับบ้านหลังแค่นี้นะครับไม่เล็กมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่ มากเกินไป นะครับเพราะว่า เป้าหมายของเรานะครับเรา ทำเพื่อที่จะให้ลูกค้าครอบครัว กำลังสร้างตัวนะครับ ครอบครัววัยทำงานนะครับซื้อบ้านราคาประมาณนี้ นะครับจะได้ไม่รกนะครับบางท่านนั้นไม่มีเวลาอยู่บ้านเลยนะครับ ซื้อบ้านหลังใหญ่ก็รกไปเปล่าๆนะครับ เรามาสรุปกันนะครับว่าบล็อกที่เราใช้ก่อผนังตัวบ้านของเราทั้งหมดนั้นนะครับ ใช้ 1,600 ก้อน นะครับเป็นเงิน1 บาทได้ 10,000 บาท นะครับ ประมาณนั้นนะครับบวกลบนิดหน่อย นะครับ แล้วเรามาพูดถึงงานกระเบื้องนะฮะกระเบื้องเขาเก็บแล้วนะครับกระเบื้องที่เราใช้นะครับ กระเบื้องมุงหลังคานะครับ เมื่อกี้มีตัวอย่างกระเบื้องอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกระเบื้อง กระเบื้องที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหนึ่งนะครับ อันนี้โครงการสองมีเหลือนี่อยู่แผ่นหนึ่งนะครับนี่คือกระเบื้องนะครับเดี๋ยวดูกระเบื้องก่อน แวบ นี่ เขามุงเสร็จแล้วนะครับมันไม่เหลือนะฮะอันนี้ให้ดูตัวอย่างกระเบื้องนี่เหลืออยู่นี่หนึ่งแผ่น อันนี้เป็นกระเบื้องตราเพชรนะครับ ราคากระเบื้องตราเพชรที่เราใช้นะครับ หนึ่งแผ่นตรงนี้มีน้ำหนัก4 กิโลกว่า ความแข็งแรงนะไม่ต้องพูดถึงนะครับราคา แผ่นละนะครับ14 บาท จุด 14.25 ตังค์นะครับเท่าที่จำได้นะครับ เราใช้มุงหลังคา ของ หลังนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นกระเบื้องตัวเดียวกันกับ โครงการที่1นะครับเราใช้กระเบื้องตัวเดียวกันนะครับแข็งแรง ทนทานนะครับแน่นอนนี่นะครับ สวยนะฮะ ราคา14 บาทจุด25 สตางค์นะครับเราสั่งที่โกบอนนะครับมีเยอะแยะ แต่ยังไงซะต้องสั่งล่วงหน้าหน่อยนะครับสั่งล่วงหน้านะครับ มาสรุปนะครับว่ากระเบื้องที่เราใช้ กระเบื้องตาเพชรนะครับแผ่นละ14 บาท 25 สตางค์ เราใช้ทั้งหมดนะครับ 1,000 แผ่นนะครับ 1,000 แผ่นนะครับก็ เอาไปคูณ14นะครับ1,000 ไปคูณ14ก็ 14,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เราใช้ทั้งหมดแค่ 1,000 แผ่นเท่านั้นนะครับบ้านของเราไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ นะครับห้องก็ กว้างนะครับพอดีนะครับนี่ดูห้องนี้นะครับ ห้อง3 คูณ 50 3 เมตร 50นะครับ แล้วก็มาดูห้องนี้มีกระจกบานใหญ่นะครับนี่ ห้องนี้ก็3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50นะครับนี่ ตอนนี้ก็ สรุปนะฮะเราสรุปให้แล้วนะครับว่า กระเบื้องเราใช้ของยี่ห้อตราเพชรนะครับใช้ทั้งหมด 1,000 แผ่นนะครับแล้วก็ ราคาแผ่นละ14 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 14,000 บาทนะครับ จริงๆถ้าเรารู้ราคานะครับไม่ต้อง ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นใครจะสร้างบ้าน นะครับ ติดตามทางช่องเรานะครับทางช่องชโนทัย ชาแนลนะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถติดตามทางเพจนะครับบ้านสวยด้วยมือเรานะครับเรา จะแบ่งปันเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆให้กับ FC ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับที่อยาก จะสร้างบ้านเป็นนะครับที่อยากจะ สร้างบ้านขายก็ได้นะครับถ้าหากว่าท่าน มีที่ดินอยู่นะครับต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ ผมพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับว่า แบ่งแปลงนะครับแบ่ง ระยะห่างระยะร่นเท่าไหร่นะครับแบบบ้าน แบบไหนนะครับราคานะครับ ยินดีนะครับแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับเราไม่หวงนะครับไม่หวง นะครับใครอยากจะมีอาชีพ เป็นนักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์นะครับ สร้างบ้านขายนะครับมีพื้นที่ดินอยู่แล้วนะครับอยากจะ ทำบ้างแต่ไม่มีความรู้นะครับติดตามทางช่องเรานะครับกดไลค์กดแชร์ ให้เราก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราสรุปให้แล้วนะครับว่า อิฐบล็อกที่เราใช้นะครับเป็นอิฐบล็อกตันนะครับเป็นอิฐบล็อกตัน นะครับก้อนละ6 บาท นะครับถ้าซื้อไม่มากก็อาจจะ ก้อนละแล้วแต่พื้นที่นะฮะราคาน่าจะไม่เท่ากันนะครับแต่ที่นี่แค่นี้เองนะครับเราซื้อมาทีเดียวนะครับถือว่าเราซื้อเยอะนะครับก็ได้ราคานี้นะครับ ซื้ออิฐบล็อกใช้เงินเฉพาะตัวบ้านตัวนี้นะครับซื้อใช้เงินแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เฉพาะอิฐบล็อกนะฮะต้องฟังให้ดีนะครับแล้วส่วนกระเบื้องนะครับ เราใช้อยู่ 1,000 แผ่น นะครับ ก็เป็นเงินเท่าไหร่ 14,000 นะครับแผ่นละ14 บาท นะครับ รับรองความแข็งแรงนะครับชโนทัยโฮม1ควบคุมงานโดย ตัวผมเองนะครับ ซื้อบ้านราคาแค่ ล้านหน่อยๆนะครับแต่ได้วิวนะครับแต่ได้วิว นะครับดูวิวสังเกตวิวก่อนนะ นี่นะครับวิวธรรมชาติจริงๆนะครับ ได้วิวหลักหลายล้านนะครับ มองโครงการหนึ่งแล้วมองมาหาโครงการที่สองนะครับตอนนี้บ้านของเรานะครับ เดินทางเข้ามา 55% นะครับเรา ดูในภาพรวมแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอจับเสียมแล้วก็ฉาบนะครับใช้เวลา ไม่กี่วันนะครับ ยินดีต้อนรับด้วยนะครับน้องไหมลาวนะครับเป็นญาติของไหมไทยใจตะวันนะครับ แล้วก็ ต้อนรับพี่ตีนะครับพี่ ชัชวาลด้วยนะครับอยู่พัทยา นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ นี่นะครับก็คือ สรุปให้แล้วนะครับกระเบื้องนะครับเราใช้แค่ 1,000 แผ่นเท่านั้นนะครับแผ่นละ14 บาท ยี่ห้อตราเพชรนะครับใช้เงินไป 14,000 นะครับรวมจั่ว ข้างรวมฝาครอบข้างจั่วตรงกลางแล้วก็จะตกประมาณ 15,000 บาท นะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ส่วนอิฐบล็อกที่เราก่อผนัง นะครับ เราใช้อิฐบล็อกตันนะครับ อิฐบล็อกตันนั้นจะไม่มีรูนะครับ ราคาก้อนละ6 บาทเองนะครับเราใช้ทั้งหมด 1,600 ก้อน นะครับ เราใช้ 1,600 ก้อนเท่านั้นเองนะครับ เป็นเงินนะครับแค่เอา6ไปคูณนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 10,000 บาท นะครับ ก็ สำหรับใครนะครับอยากจะ ทำบ้าน ขายนะครับ ทักทายกันมานะครับเป็นเพื่อนกัน นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับ อาจจะสอบถามเรื่อง แบ่ง กี่วาดีถึงจะทำบ้านหลังเล็กๆกระทัดรัดขนาดนี้ได้นะครับถามมาได้เลยนะครับเผื่อบางท่านนั้นอาจจะมีที่อยู่นะครับ คิดว่าบ้านของตัวเองพื้นที่ดินของตัวเองนั้นอาจจะแบ่งไม่ได้นะครับก็ สอบถามมานะครับยินดีนะครับยินดีแบ่งปันนะครับเดี๋ยวมาดู วิวกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะ แยกย้ายกันนะครับตอนนี้ก็จะเข้า6 โมงแล้วนะครับ ราคาหลังนี้นะครับ หลังนี้ โครงการของเรานะครับมี4แบบ4ราคานะครับส่วนหลังนี้ ราคาอยู่ที่1,750,000นะครับหลังนี้นะครับ 1,750,000นะครับที่เราเขียนไว้เริ่มต้นที่ 1,490,000 นั้นคือหลังถัดไป นะครับแต่เราสร้างหลังนี้ก่อน นะครับหลังนี้มีพื้นที่อยู่63ตารางวา นะครับ ราคาก็จะอีกหนึ่งราคาแบบบ้านก็จะอีกหนึ่งแบบ นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะเรามีแบบบ้านอยู่4แบบให้ลูกค้านั้นเลือก ซื้อได้เลยว่าจะชอบบ้านแบบไหนนะครับ จะชอบบ้านแบบมีสระน้ำนะครับ ก็อีกหนึ่งราคานะครับบ้านที่เรามีสระน้ำเป็นพูลวิลล่า มินิมอลนะครับขนาดเล็กนะครับสระว่ายน้ำ3x6 นะครับ เนื้อที่ก็เยอะกว่านะครับเนื้อที่ของบ้านพูลวิลล่านั้น เราใช้เนื้อที่100 วาเลยนะครับก็คือ1งานนะครับฉะนั้นราคาก็ แพงกว่าแน่นอน นะครับหลังนี้ 1,750,000 บาท นะครับแล้วถัดไปหลังนั้น นะครับ 1,490,000 บาทแล้วถัดไปอีกนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ 1,990,000 นะครับ ฉะนั้นใครมีศักยภาพ การกู้ของธนาคาร ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เราก็จะ เสนอนะครับว่าควรที่จะ ซื้อบ้านหลังไหนได้กู้ ผ่านฉลุยแล้วก็ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเรามีหลายแบบหลายราคานะครับให้ ท่านได้เลือก อย่างสบายนะครับมีที่ไหนนะครับมีที่นี่นะครับมีแบบบ้านให้เลือกตั้ง 3-4 แบบ ซึ่งเราเตรียมแบบบ้านไว้หมดแล้วนะครับ ใครมีสถานะ กำลังซื้อไม่มากเงินเดือน 15,000 ท่านก็สามารถที่จะกู้ หลังละ หลังละ 1,400,000 1,490,000 ได้ นะครับส่วนใครมีกำลังที่จะซื้อ หลังนี้นะครับ 1,750,000 ก็อยู่ที่สถานะของ ท่านนั้นเองนะครับว่ามีความสามารถที่จะกู้ได้บ้านแบบไหนนะครับ เรื่องการยื่นกู้นะครับเรา ดำเนินการให้หมดไม่เสียตังค์ด้วยนะครับเราจะ เช็คสถานะเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ท่านติดเครดิตบูโรหรือไม่นะครับ มีภาระหนี้สินเท่าไหร่ นะครับเราก็จะเสนอแนะก่อน นะครับถ้าเราเช็คแล้วท่าน ไม่มีภาระหนี้สินไม่มีติดเครดิตอะไรเลยนะครับ ทางธนาคารก็จะอนุมัติมา เราก็เสนอให้ท่านเตรียมเอกสารยื่นกู้ได้ทันที นะครับอันนี้ง่ายมากเลยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อบ้านในโครงการของเรานะครับเรายินดีที่จะให้ คำปรึกษานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับใครเอ่ยเป็นภาษาอังกฤษ นะครับคุณยุทธศักดิ์นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับคุณยุทธ นะฮะก็ยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมทางเพจของเรานะครับ เพจของเรานะครับทุกคลิปนะครับทุก ครั้งที่ผมไลฟ์นะครับผมจะบอกแล้วก็แบ่งปันนะครับอย่างเช่นวันนี้ผมพูดถึงเรื่อง กระเบื้องนะครับเราใช้กี่แผ่นนะครับ เราใช้แผ่นละกี่บาทนะครับช่างที่เขามุงหลังคาเราใช้เขาสามารถที่จะมุงหลังคากี่วันเสร็จนะครับ อย่างหลังนี้นะครับเราใช้กระเบื้อง แผ่นละ14 บาทจุดนะครับ จุด25นะฮะจำได้นะครับแล้วก็ใช้ 1,000 แผ่นเท่านั้นเองนะครับใช้ช่างถ้ามุงหลังคาจริงๆนะครับใช้เวลาแค่ ไม่เกิน3 วันนะครับ ถ้าเขาตั้งใจที่จะมุงเลยนะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับก็ใช้เวลาแค่2 วันเก็บงาน อีก1 วันก็รวมเป็น3 วัน นะครับจำนวนเงินที่เราซื้อกระเบื้องมาก็แค่ประมาณ 14,000 บาทรวมทั้งจั่วครอบ บนข้างแล้วก็ตกอยู่ 15,000 นะครับ ต้อนรับคุณนิพนธ์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมทางโครงการของเรานะครับ เราคุยได้เลยนะครับเรามีวิวที่สวยมากนะครับวิวที่สวยมากเลยนะครับมองเห็นถนนสายหลักนะครับนี่มองเห็นถนนสายหลัก สังเกตเห็นรถนะครับ ไปในเมืองนะครับ ช่วงฤดูทำนา ตรงนี้จะเป็นข้าวแล้วก็เขียว นะครับ สวยมากนะครับแล้วตอนเช้าๆนะครับนั่งกินกาแฟตรงระเบียงนี่เรามีระเบียง นะครับ โอ้โหได้บรรยากาศแบบนี้หายากมากนะครับราคาแค่ 1,750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแถมไม่พอเรายังมีของแถมนะครับอย่างเช่น ถังน้ำนะครับแล้วก็ เครื่องอาบน้ำอุ่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอย่าช้านะครับตอนนี้บ้านของเราเดินทางมา ถึง 55% แล้ว นะครับ บ้านหลังนี้ เสร็จก่อนสงกรานต์เสร็จก่อนวันที่10นะครับเราคุยกับช่างแล้วเราต้องเร่ง นะครับเพื่อที่จะ รีบ บ้านเสร็จจะรีบส่งให้ลูกค้า นะครับตอนนี้ลูกค้ามาจอดแล้วนะครับ ใครที่ ไวกว่าคนนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าบ้านกว่าจะสร้างได้อย่างน้อยก็ต้อง3 เดือน นะครับฉะนั้นใครช้า นะครับ ก็จะต้องรอหลังต่อไป นะครับการวาง เราต้องการที่จะวางเงินมัดจำให้เยอะหน่อยนะครับเพื่อความมั่นใจแต่ถ้าไม่วางเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า แต่ละคนนะครับก็บ้านเสร็จปุ๊บก็มาซื้อกัน นะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนิพนธ์นะครับคุณ ยุทธศักดิ์นะครับพี่ตี หรือว่าพี่ชัชวาลนะครับอยู่พัทยา แล้วก็ คุณศิริชัยนะครับและหลายท่านเลยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับยังไงวันนี้ เราสรุปให้แล้วนะครับเราใช้ อิฐบล็อกราคาเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนกระเบื้องมุงหลังคาเราใช้ ของอะไรราคาเท่าไหร่นะครับเรา บอกไปในคลิปต้นๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม